ยินดีต้อนรับสู่วิชากลศาสตร์โครงสร้าง สวัสดีครับ ครูชื่อนาย prem bannasan หรือครูเปรม ครูประจำแผนกวิชาช่างก่อสร้าง วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว ทำการสอนประจำรายวิชากลศาสตร์โครงสร้างครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 โมเมนต์ของแรง สาระสำคัญ โมเมนต์ของแรง Moment of Force คือผลของแรงที่พยายามหมุนวัตถุรอบแกนใด ๆ หรือรอบจุดใด ๆ โดยมีทิศทางการหมุนได้ 2 ทิศทางคือ ทิศทางทวนเข็มนาฬิกาและทิศทางตามเข็มนาฬิกาหาได้จากการนำแรงคูณเข้ากับระยะทางที่ตั้งฉากกับแนวแรงไปยังจุดที่พิจารณาโมเมนต์ ถือเป็นปริมาณเวกเตอร์ที่มีทั้งขนาดและทิศทางทฤษฎีของวาริยอง คือโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากแรงลัพธ์รอบจุดหมุนใด ๆ จะมีค่าเท่ากับผลรวมทางพีชคณิตของโมเมนต์ที่เกิดจากแรงย่อยรอบจุดหมุนเดียวกัน
สวัสดีครับครูชื่อนาย prem bannasan นะครับวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการหาโมเมนต์ของวิชากลศาสตร์โครงสร้างนะครับ การหาโมเมนต์ครูยกตัวอย่างมาหนึ่งโจทย์นะครับคือการหาโมเมนต์ของแรง F นะครับของคานนะครับวิธีการหาจากโจทย์ก็คือ คานเรามีความยาวอยู่ที่5 เมตรนะครับ5 เมตรนะความยาวทั้งหมดอยู่5 เมตรแล้วมีความยาวครึ่งหนึ่งก็คือ2 เมตรนะครับและทีนี้ปรากฏว่าแรง โมเมนต์ที่เราจะต้องการหาเนี่ยก็คือแรง F ตัวนี้นะครับซึ่งเรายังไม่ทราบค่าว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ตัวนี้โจทย์เราให้มาอยู่แล้วก็คือ20นะครับแรงคือ20ทีนี้วิธีการหายังไงก็คือ เอาแรงตัวแรกนะครับที่เราหาได้ ที่เรามีอยู่แล้วในโจทย์นะครับ ก็คือ20คูณด้วยความยาว2 เมตรนะครับ เท่ากับ ตัวนี้ก็คือ F นะครับคูณด้วยความยาวที่เหลือ5ลบ2เหลือ3นะครับ ทีนี้หลักการของมันก็คือโมเมนต์ ทวนนะครับและเท่ากับโมเมนต์ ตามนะครับ ทีนี้โมเมนต์ทวนก็คือ20คูณ2นะครับกดเครื่องคิดเลข20คูณ2ได้เท่าไหร่นะครับ20คูณ2ก็คือ40นะครับ เท่ากับทีนี้ f คูณ3ได้หรือเปล่า f คูณ3ไม่ได้เพราะว่า f ไม่ทราบสมการนะครับ f คูณ3ก็คือกลายเป็น f คูณกับ3นะฮะลงมาในสมการตัวต่อไปเลยทีนี้ทำยังไง จาก f ที่คูณอยู่กับ3อยู่นะฮะ คูณอยู่ย้ายมาหารนะครับ40หารด้วย3 f ฝั่งนี้ก็จะเหลือ f ใช่ไหมครับทีนี้เราย้ายสมการ f นะครับF เท่ากับ40หารด้วย3บรรทัดต่อมา f เท่ากับ 40 หารด้วย 3 นะครับ ก็จะเท่ากับ 13.3 นะครับ หน่วยเป็น นิวตันนะฮะหน่วยเป็นนิวตันนะครับ หน่วยเป็นนิวตันนะครับ หน่วยเป็นนิวตัน ทีนี้ก็จะตอบได้แล้ว เราจะรู้ค่าแรงของตัว F จากโจทย์ที่เราต้องหาได้แล้วก็คือ 13.3 นิวตันเท่านั้นเอง นี่คือการหาโมเมนต์เบื้องต้นนะครับ วันนี้ครูก็ฝากไว้กับโจทย์ข้อนี้นะครับ ลองไปทำเป็นการบ้านนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ